สวัสดีครับ สี่ห้าศูนย์ ch Studio วันนี้ อ่าวันที่ สิบสาม นะครับอ่ามิถุนา สองห้าหกสอง อันนี้ผักริมรั้วเห็นไหมครับ ที่ปลูกไว้โอ้โห นะครับข้างบ้านเรา นี่ มะเขือก็เริ่มได้ทานได้กินแล้วเห็นไหมครับมะเขือ มีหมดครับผักริมรั้วเรานี่ปลูกไว้ อืม เนี่ยชมจันทร์ครับกำลังออกนี่กำลัง นี่นี่คือต้นชมจันทร์ นะครับเราจะให้เลื้อยข้างรั้ว อันนี้ถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาว นี่ถั่วฝักยาวครับ นี่ถั่วฝักยาว อืม นี่ครับฟักทองโอ้โหดูยอดฟักทองครับ อ่ายอดใหญ่ไม่ใหญ่ก็เท่านิ้วโป้มือเนี่ยครับ อืมใหญ่มากนะครับนี่ อันนี้คือแตงกวาแตงกวานะครับกำลังออกดอกครับเนี่ยดอกเต็มเลย นี่ใบฟักทองครับโอ้โหเท่ากับฝากระด้งโอ้ย ใหญ่มากนะครับนี่คือเราปรุงดินได้ครับดิน นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับเศษใบไม้ใบหญ้าเรามาใส่เข้าไป นะครับนี่แตงกวากำลังออกดอก นะครับ ออกดอก ฟักทอง มะเขือ นี่ครับ นี่ธรรมชาตินี่เราปลูก ไว้ทานเองครับข้างบ้านข้างรั้วเรานะครับนี่มะเขือกำลังออกดอก อืม อันนี้พริกตุ้มนะครับพริกกำลัง ไม่ใช่พริกตุ้มครับพริกอันนี้พริกหยวกเป็นลูกแล้ว นี่ครับ พริกหยวกอืมอันนี้พริกตุ้ม อืมเอาไว้ผัดเผ็ด อืมนี่ฟักทองดู นี่ครับไม่ต้อง ใส่ปุ๋ยอะไรเลยครับนี่ธรรมชาติเราใส่ อะไรนะครับมีแต่ขุยมะพร้าวมะพร้าว นะครับเศษใบหญ้านี่ครับเศษเราเก็บมาทิ้ง นะ ให้มันทับถมกันไป นี่ มะละกอกำลัง งามนี่พริกออกแล้ว อันนี้บวบ นี่มีผัก ข้างรั้ว นะครับรั้วบ้าน นี่ปลูกไว้ทาน นะครับ ออกดอก แตงกวากำลังออกดอก ครับสำหรับเช้านี้ก็สวัสดีครับ